เอาได้แล้ว เฮ้ย มาว่ะ สวัสดีครับ หลังจากที่ผมได้แชร์การสร้าง Anubis ตั้งแต่เลเวล ยี่สิบ ต้นๆ คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการทำ สี่ Passive Skill ให้กับตัว Anubis ของผม สำหรับใครที่ฟักไข่เป็นร้อยใบแต่ยังไม่ได้ ไม่ต้องเศร้าไปนะครับ ผมก็เป็นเหมือนกัน สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่น ผมจะแชร์เทคนิควิธีการฟักไข่แบบเร่งด่วนให้ท้ายคลิปนะครับ แต่ว่าต้องเล่นคนเดียวนะ คุณสมบัติเจ้าหมาน้อยตัวนี้จะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับการทำงานที่ฐาน เนื่องจากมีทักษะ handiwork Level สี่ หมายความว่าตัวนี้คราฟสิ่งของไวสุดในเกม แถมยังวิ่งเร็วอีก เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก็บของได้ไวมากๆเลยครับ และก็เป็นตัวเดียวที่มี Passive Skill Earth Emperor ซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีธาตุดินครับ และเมื่อผมโคลนนิ่งเจ้าหมาน้อยตัวนี้จนเต็มพาวบ็อก ภาพที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ได้หาดูกันได้ง่ายๆเลยนะ และภาพวิดีโอต่อไปนี้ก็จะเป็นวิธีการโคลนนิ่งเจ้าหมาน้อย Anubis ของผม ผมได้ทำไปทั้งหมด สิบเอ็ด รอบ รอบหนึ่งก็จะประมาณ ยี่สิบ ใบ อันนี้ผมปรับความเร็วคูณ สิบ ให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ตัดวิดีโอบางส่วนออกไปแล้ว ถ้าใครอยากจะข้ามไปดูขั้นตอนถัดไป ก็กดไปดูตอน สามนาทีห้าสิบ วิได้เลยครับ และแล้วผมก็ได้ Passive Skill สีทองมาเป็นครั้งแรก แต่ก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นทักษะในการโจมตีและการทำงานผสมกัน ผมก็ต้องกลับไปฟักไข่ต่อนะครับ จนถึงตอนนี้ผมก็เริ่มมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตัวจะมี Passive Skill ทอง หนึ่ง อันหรือ สอง อัน โดยที่ไม่มี Passive Skill สีขาวหรือสีแดงปนเข้ามาเลย แล้วมันก็ทำให้ผมสามารถโคลนนิ่งเจ้า Anubis ของผมได้ง่ายมากขึ้น ได้แล้ว กี่ฟองวะเนี่ยกว่าจะได้ ทีเดียวเลยครับชุดนี้ได้มาสามตัว ผมสร้าง Anubis สองสายนะครับ สายโจมตีและสายทำงาน ส่วนสายทำงานก็ได้ skill passive ตามนี้เลยครับ ความเร็วในการทำงานเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ เปรียบเทียบการทำงานก่อนมี Anubis และหลังมี Anubis โดยให้ผลิต Assault Rifle Ammo ครับ ความเร็วต่างกันเยอะเลย ขุดหินได้ไวมาก ผลิต Legendary Sphere ก็ไวมากเลย หลังจากนั้นผมก็มาทำการฟักไข่หมาน้อยต่อ ตอนนี้ผมต้องการสุดยอดนักรบธาตุดินครับ แล้วก็เหมือนเดิมผมใช้เวลาหลายรอบ ถึงตอนนี้ก็เลิกนับแล้วครับ ไม่รู้เลยว่ารอบนี้ฟักไข่ไปกี่รอบแล้ว ระหว่างนี้ผมก็เริ่มได้รับ หนึ่ง Passive สอง Passive ทองสายโจมตีบ้างแล้ว ผมก็จะนำตัวที่มี หนึ่ง หรือ สอง Passive สายโจมตีมาผสมกันครับ
เฮ้ย มาว่ะ
ในที่สุดผมก็ได้หมาน้อยสี่
โอ้ยกว่าจะได้
Passive ทองสายโจมตีแล้วแต่ว่าไม่มี
ล่อไปจะห้าร้อยฟองเอา
Legend กับ Lucky นะ
เฮ้ย
เพราะผมเล่นคนเดียว แค่นี้ก็เพียงพอในการเล่นเกมให้สนุกแล้วครับ
แต่มันก็ยังไม่สุดนะ ก็ยังไม่มี รีเจนไม่มีลัคกี้
หลังจากนี้ก็จะเป็นไฮไลท์บางส่วนของหมาน้อยครับ
ก็พอแล้วแหละ
เชิญรับชมกันได้เลย
พุ่งใส่น้ำแข็งออกมาเพื่อยืนเก๊กไปไหน มันหลบไม่ได้หรอก นี่เจอหมาพ่นไฟ มา เจ้าหนู เออ เอ้ย เอ้ย โดนไหมไม่โดน
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการโคลนนิ่งน้องหมา Anubis และผมก็นำเจ้าตัว Anubis มาโคลนนิ่งเฟลเบตต่อ น้องหมาฟักไข่จนเพลียหลับไปแล้วครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นหรือต้องการฟักไข่แบบเร่งด่วน ให้มาที่ World Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ตรงส่วนของ Time Incubate Massive Egg ให้ปรับเป็นศูนย์นะครับ แล้วกดโอเค แค่นี้ก็ไม่ต้องรอเวลาการฟักไข่แล้วครับ แต่ว่าก็ยังต้องรอเจ้าน้องพาวเนี่ยผลิตไข่อยู่นะ ตรงนี้ยังไม่สามารถปรับได้ครับ พอมาถึงไข่ที่ฟักอยู่ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ที่ยังมีตัวเลขอยู่ ให้นำไข่ออก แล้วกดเอาไข่เข้าไปใหม่ แค่นี้ก็ขึ้น Incubation Complete แล้วครับ